สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาติดเกาะ1วันนะครับ
ตอนนี้เราอยู่กลางทะเลลึก
ใช่
โอเค
ก็ตามมาผมจะพาไปสร้างบ้าน
จะพาไปทำอ๋อ จะพาไปสร้างบ้าน
ได้ครับ
เราก็ต้องเอาของกันไงแม่นะกำแรกอะ พูดเอาไปแปลงฟืนก็ไม่เอามา นั่นแหละ
ไปเลย
ตอนนี้ได้อะอย่างมาหนึ่งชิ้นละ เสาบ้านไหมนะ
ใช่แล้ว
เสาบ้านหนึ่งต้น
เขา
เราจะมาติดเกาะกี่วัน ตอนนี้ไอ้เฟิร์สกำลังทำเสาบ้าน พูดด้วยไง
ไอ้เผือเรากลับบ้าน
เนี่ยทะเลอะตัว
เนี่ยผูนะ
หาไม้ก่อน ทำเอาขวดเบียร์ ตอนนี้ผมกำลังจะเริ่มมานะครับ ต้องรีบสร้าง ที่พักอ่ะ
เพลง
บอกมาเม่นหงเนี่ย
นี่คือประตูบ้านนะฮะ นี่
โอ้โห
ขวดเบียร์ต่อขวดเบียร์
เดี๋ยวแตกนะ
ก็ อันนี้ได้แล้ว
ได้ไง
เอ้ย
เรามาทำเป็นแคมปิ้งไง
ได้
ตอนนี้น้องกำลังติดเกาะอยู่นะหัว
เอ้ย
แต่สิ่งที่เราเจอ
แต่หมหกเนี่ยจะได้หมดดำ ถอดหมวกได้เลย
ตอนนี้เวียงพิงกำลังขาดน้ำดื่มเลยนะคะ
แม่แล้วมา
เราจะเอาชีวิตรอด1วันบนเกาะล้าง เจอมะถบ
มาต้องจำไปเลย แม่ไม่อยู่ห้องนั้นหรอก
บอกป้าอำพันทะเลสักหน่อยเนาะ
วันนี้เราจะมาติดเกาะ1วันนะคะ
โอเคเริ่มกันเลย
เริ่มกันเลยค่ะ
ใส่นม ไอ้เฟิร์สมันเริ่มหาอุปกรณ์แล้วเนี่ยพวกมันเจอแบบเป้าเพียบเลย
เจอมาหาเหรอ
ไป เราไปเริ่มกันเลย
หนูเป็น
ตะกี้ไอ้เฟิร์ส
อันอย่างอ่ะ
ไหน
มันเป็นอย่างอ่ะ
โอ้โหนะ
ข้างล่างอ่ะ
ตะกี้ไอ้เฟิร์สไปทำภารกิจอย่างไร
เอาไปจุ่ม นี่มันยัง
แล้วถ้าเอาแบบเป้าไปโจ่งได้ก็
มาได้ ว้า
โอ้
ช่วยหน่อย
ให้ได้อ๋อ อุปกรณ์ในการทำบ้านพัก
ยังอีกเลย
อยู่นี่ปั๊บไปสอบไก่